อ่าวินวินดูมือพี่ ถ้ารถเก็บสีมามันจะเหมือนเปลือกส้มผิวมันจะกระปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำ มันหนังไก่มันเปลือกส้ม พี่ดูความเงาความอิ่มของสีความเงา พี่ค่อยๆจับชิ้นจนชิ้นแล้วฮะ ค่อยๆ อ่า ดูอันนี้เสร็จดูท้าย แล้วก็ มาดูรถต้องตรวจรถนะครับพี่ ดูน็อต ตรงนี้ไฟฉายไฟฉาย ดูน็อตแล้วก็ดูเม็ดอาร์ค
ครับ
อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบแล้วฮะ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์ค ถ้ารถรถกระแทกมาปุ๊บเม็ดอย่างนี้จะหายหมดพี่ อ่าจะไม่อยู่ใช่ครับเม็ดอาร์ค สวัสดีครับพี่สวัสดี สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับอ่าวันนี้เจอแล้ว
ครับผม เนี่ยเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะพี่ แล้วพี่พี่ดูชอล์กที่เขาแต้มไว้
อ๋อเนี่ย
อ่าในชอล์กแต้มชอล์ก คิว ซี เวลาตรวจรถครับเขาจะแต้มชอล์กไว้ ที่เก็บอุปกรณ์ ไว้อุปกรณ์ได้แล้วก็มีที่ยึด
อุปกรณ์รถครบใช่ไหม
ครบครับพี่ครบครบนี่ไง ทุกอย่างเลย แล้วก็เบาะพี่เบาะเบาะโอเค อ่าขวากับซ้าย R กับ L กดพับด้วยไฟฟ้า
อ๋อ
ใช่ฮะพี่ต้องกดให้มันสุดแล้วค่อยปล่อยมือ อ่าถ้าจะเอาขึ้นก็กดแช่ตำแหน่งเดิม
อ๋อ
จะขึ้นเองครับพี่
น้องวินจำได้
อ่าซ้ายกับขวานะพี่นะ
ครับ
แล้วตอนตอนตอนเอาลงก็
เนี่ยเสีย
ครับ
พับเบาะอยู่ด้านนี้ครับ
อ่าซ้ายกับขวา
ซ้ายขวาอยู่ด้านนี้ครับ
นะ
โอ้
คือถ้าถ้าถ้าเทียบภาพฝั่งนี้ก็คือตัวนี้ อ่าอันนี้ก็คือตัวนี้
ขอพับขอพับ
อ่าพับได้ฮะกดกดแช่กดจนกว่าเบาะลงแล้วค่อยเอามือออกอ่าผมทำให้ดูเลยในกดแช่ เนี่ย
อ่า
นะให้เขาลงก่อน อ่าแล้วค่อยเอามือออก อ่าถ้าจะเอาขึ้นก็กดเหมือนเดิมกดแช่รอก็ขึ้นสักพักหนึ่งก่อน พอเริ่มเขาขึ้นเข้าหาตัวละอ่า แล้วก็ปล่อยออก อ่าเป็นออโต้นะฮะตอนปิดก็ถ้าแบตหมดปิด manual ถ้าไฟในรถดีปกติก็ปิดแบบนี้ แต่ถ้าโดนโดนอะไรปุ๊บเดี๋ยวจะเด้งขึ้นเองนะครับเนี่ยห้าปีแสนห้าหมื่นโลเข้าตลอดเนี่ยมีน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันเครื่องเครื่องน้ำมันเบรกถ่วงล้อสลับยาง เนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอากาศน้ำมันเบรกเข้าศูนย์ตลอดเลย ครับ เข้าตลอด